สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ วันนี้อาจกมาที่วัดปู่สำนักสงฆ์เนาะครับท่านผู้ชมนี่มาตามแนวทางปู่สำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระรวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมแนวทางนำกันว่าปู่สิฝันดีวะเนาะ
ถ้าตัวนี้ก็สิจักจังไดตอนฝันเมื่อคืนนี้ ก็เลยให้ ให้ ให้ไม่ออกเพิ่นไปพิจารณาเบิ่งนะ
ครับ
ว่าสิมักนำบ่ แต่ตัวเดียวแล้วนี่แล้วแต่สิบริหารเอา
โอ้ โอ้ให้ตัวเดียวเล่นบ่ครับ
เออเพราะว่า
ปู่ฝัน
เขาเขาจะเขาจะบอกมาเมื่อคืนว่าตัวเดียวแล้วนี่เขาจะบอกโซกันเมื่อคืนนี่
อืม ปู่ฝันดีตัวนี้
เสียงผู้หญิงที่เสียงไม่ออกโซกันว่าจะเริ่มตัวนี้เด้อว่าซั่นเด้อเขาจะว่า
อืม
อืม
ครับ
ก็เลยว่าห่วยมันก็จังมันก็จังเสียงงามอยู่ดอกว่า
โอ้ฝันดีคักกันบ่ปู่ฝันคักกันบ่
ก็ฝันครับก็ไปคือจังไประบัดนี้ได้ยินเสียงกันไม่ออกเขาจะโซกันนั่นล่ะ เสียงจังคุยออกทางไหนดอก ก็สิเพิ่นโซกันแต่เรื่องเลขมาติคือแต่นำเลขหลายที่ได้บ่
อันนั้นงวดอันงวดบางนึงหั่นปู่คือเว้าเลี้ยงรถอยู่
ก็เลย เว้าอยู่ก็
ปู่คือบ่ลง
ก็ว่าเขาเจ้าให้อั่นก็เลยว่าจ้ะมันบ่ก็ย่านมันตัว กระทั่งว่าเขาเจ้าให้น้อย ก็ขี่ไปงูก็แล่นตัดหน้าอยู่ดิแปดสามทับแปดนั่นน่ะ
นั่น ปู่เว้าอยู่ว่างูแล่นตัดหน้ารถนั่น เลขรถสามแปดเห็นบ่แปดโอ้แปดสาม
เออนั่นล่ะ ก็เลยบ่อยากบอกหลายตัว บัดทามันนั่นบัดทาหาลางเที่ยมันก็เข้าหาลางเที่ยมันก็บ่เข้ารถรถก็เลยหาลางเที่ยมันฮ้องตัวมื้อนั้นมันก็ฮ้องอยู่
โอ้บอกคนนี้ข้างหน้ารถ
เออทางหน้ารถบ่มีนะมื้อนี้คันคันงูแล่นตัดหน้ารถนี่แม่นรถ
อืมค่ะ
แปด
แต่งวดนี้เขาเจ้าว่าจั่งซี้
แปดสี่
สิบอกคือสิเขียน
บอกก่อนก็ได้ครับปู่ค่อยเขียน
อืม
เออเจ้าเขียนเอาก็ได้ก็นั่นบอกกันเขาเจ้าเลยเว้ากันอย่าลืมเด้อว่าเจ็ดสองห้าว่าซั่นว่า ตัวเดียวเลยเด้
อืม
สองห้า
โอ้เจ็ดสองห้าตัวเดียวเลยติครับ
แม่น เจ็ดสองห้าตัวเดียวเลยก็หูเมียเลยแหม ก็เลยว่าห่วยบ่แม่นตัวนี้บ่วะหั่นดอกว่าเฮ้ยมันคิดนำเรียงเลขเรียงเบอร์หลายบ่หั่นดอก
เออคืองวดวันหนึ่งอั่นคิดหลายแล้วฝันได้แต่ห้าศูนย์ห้าศูนย์
จั่งซั้นแหล้ว เป็นนำไม่ออกนั่นล่ะพาคิดนำเลขนำเบอร์
อืม
<laughs> ปู่ก็ได้
อืม
<laughs> คิดแต่นำเลขนำเบอร์เลยฝันนั่นงวดวันหนึ่งก็ได้แต่ห้าศูนย์ว่ามันแม่นแล้วเด้อว่าซั่นน่ะ
ให้เม็ดเดียวเลย แล้วแต่ไม่ออกสิไปขยายเอา
โอ้ครับ
ให้ปู่เขียนให้ก็ได้ซั้นล่ะพ่อ
ปู่เขียนก็ได้
เอาเขียนเอาโลด
ลายมือปู่ประทานมา
อืมลายมือปู่มันจังจังหมาน
อืม
จังเข้าดี
กระดาษอิหยังแผ่นนี้ขาด
เอากระดานรองค่ะ
<laughs> บ่ครับเอาเอาตัวห้องครับ
โอ้
กระสันมันซึมครับ
โอ้แม่น เพราะมัน ก็
มื้อนี้ปู่ปู่สิ
ก็ให้แล้วล่ะแต่ว่าก็ เว้าพื้นเรื่องความฝันมันก็ฝัน นี่ล่ะแต่ว่าบ่อยากให้มาหาดูล่ะให้มาหาดูฝันดูดิ
อืม <laughs> ฟันดูได้
<laughs>
ได้หลาย อันนี้อันนี้ตื้มแม่นบ่ครับนี่
อันนี้อันนี้เติมเราเบิ่งไปพิจารณาเบิ่งพอมันฝันมาว่าจังซี่
แสดงว่าปู่ฝันดี ที่มั่นใจตัวนี้ได้นี่
เออ
มันได้ตัวนี้ตัว
มื้อนี้ปู่ก็สิไปหาตัวดีแม่นบ่ค่ะ
ปู่สิไปซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ว่าจะเป็นออกมาเบิ่งลอตเตอรี่รอบเมืองอยู่มันสิมีบ่ตัวนี้
ก็มีมากกว่าสองสองหาเนาะ แต่สิบ่มี
โอ้แดดออกมาฮ้อนแล้วที่บ้านปู่
ฮ้อนแล้วบ่อยู่ห่มเนาะ
ฮ้อนแล้วที่บ้านนี่
ถ้าคนอ้วนมันบ่ฮ้อนเด้อหั่น
<laughs>
หมวกก็บ่ใส่ยังบ่ฮ้อนอยู่แม่
อันนี้อันนี้อันนี้ปู่ฝันว่าเพิ่นฮ้องบอกบ่ครับ
บ่แม่นห้องเขาจะบอกกัน
ตัวเขาเจ้า
เจ้าตัวกัน
ก็ยังเขาเจ้าก็ยังเขาเจ้าก็ยังนั่งเด็ดน้ำกันจังซี่แม่หลายๆคนแม่
โซกัน อืมครับ
อ๋อ
กัน
บัดเขาจะบอกกันบัดนี้ก็คนทั้งโลกคน อย่าลืมเด้อว่าฉันเด้อว่าเจ็ดสองห้าฉันเด้อว่า
อืมเจ็ดสองจะเริ่มเจ็ดสองห้า
ก็บ่ได้ว่าซื้อสองตัวได้หรอบ่ได้ว่าที่บอกตัวเดียวที่ว่าเจ็ดสองห้าเลยนี่
อืมค่ะ
เม็ดเดียวเลยเด้อไม่ออก เศร้าห้าบาท
<laughs>
ได้หมื่นหนึ่งพอดี น้องประเภทเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ
แต่ถ้าฟูกมาซุ่มซุ่มปัวหายที่แรกก็ พิจารณาเบิ่งคือเก่าแล้วตัวนี้ตัวนี้มันฝันไหมก็เลยอยากให้ไม่ออกไปพิจารณาเบิ่งบ่ถ้ามันถือ
อืมครับ อืม
หูถือตาไม่ออก
โอ้ปู่โอ้
เออบ่ถ้าไม่ออกบ่ถ้ามันสิโศกมัน บ่ถ้าผู้ถือใจก็มีเดิเนาะ
ครับ
ใกล้โค้งสุดท้ายก็สิไปหาปู่อีกอยู่เดะค่ะ
เออไปหาก็ดี
<laughs> ไปหาก็ได้อีก
ไปหาก็ดีให้คือเก่าล่ะก็สิบอกตัวเก่าล่ะ
อืม
ที่มาสามหาเลย
โอ้ตัว
จักแล้วบัดหาปู่ฝันอีกฝันเน้นตัวเก่านี่ก็สิเน้นลงอีกตั่วค่ะ
เออ
โอ้แต่ว่าคันมันตัดแต่ว่าคันมันตัดตัวนี้ก็บ่ขายแล้วมื้อเช้านี่ คันตัดเล่นก็ได้
ก็บ่แน่เด้ ถ้าบอกก็บอกเป็นแต่ความฝันไม่ออกบ่ชอบไม่ออกมาวางสิเด้พ่อเพชร
ครับ
เมื่อเมื่อว่าฝันเห็นงูใหญ่ว่าซั่นว่า
อ๋อ
อืม
เขาน้อยเรายืนเห็นต้องหัวซ่ายืนอยู่หั่นแล้วบอกฮ้องให้หัวซ่าไล่งูให้แหน่ไล่งูให้แหน่ว่าซั่นว่า มันจะบ่เป็น สองเกตบ่
มันสองเจ็ดก็ได้ครับ
เออมันก็เป็นสองมีสิทธิ์เป็นสองเกตได้เฮ็ดหกประตูมาล่ะ
ครับสองเจ็ดก็ได้ห้าสองก็ได้
บ่ไม่ออกเพิ่นฝันว่าสิว่าข่อยไปยืนอยู่หั่นแต่งูใหญ่ยกคอจังเราก็ย้านเราเอิ้นใส่ข่อยว่าซั่นแล้วว่า
อืม
อืม
พระก็เป็นเกตดิ
มันถือ
ครับ
น้ำ
ละ
แม่นอยู่ครับ
งูก็เป็นเกตดิ
ค่ะแม่นอยู่
ยินบ่ล่ะ
เนาะ
ค่ะ
มันถืออะไรเก็ดหาที่ซื้อมา
แม่นอยู่ปูเจ็ดห้าแล้ว
เจ้าไม่ออกเขาเจ้าฝันเกี่ยวผมไหม ผมหมายไม่ออกเพิ่นฝันว่า เขาน้อยห้องเอิ้นห้องให้หัวซ่ามาซอยนะว่าซั่นว่าซอยแน่สิว่างูใหญ่ก็เลยถามว่ามันมันรัดบ่ล่ะดอกว่าแต่มันรัดผู้เบามักเลยดอกว่า เออนั่นล่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ให้ตัวเดียวแล้วก็ตามความฝัน
ครับ โอ้มันก็มาได้เด้อั่นปู่มาได้เด้นี่เจ็ดสองห้าสองเจ็ดห้ามาได้เด้ปู่
ไม่สิทธิ์มาแล้วมันก็มามันก็เลขข้อมาแต่ตัวเดียวกันแต่มัน
ครับ อืม
ค่ะ
หกประเภทหกประตูมันบ่ล่ะ
ให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นพลิกแพลงเอาเนาะปู่เนาะ
เออพี่แพงเอาโลดแต่ว่าเพิ่นให้มาเม็ดเดียวคือว่าให้เม็ดเดียวเพิ่นพี่แพงเอาโลดพอดีแต่ซื้อหกประตูก็แล้วแต่เพิ่นมันก็มามันก็เข้ากันกับหาหาแปดหาเจ็ดคือกันแม่นบ่ล่ะครับสอง
ครับ อืม นี่แหละเลขมื้อเช้าก็บ่มี
ว่าบ่แม่นสิดวงดีบ่มาจะพอก็ได้บ่แม่นสิตัวนี้บ่แม่นสิให้อีกแล้วบ่ฮะคือเที่ยมาคือบ่เห็นหน้าพุ่น
จั่งใดครับ
นี่แหล้ว
<laughs>
มาก็ยังบ่พอดูเนาะ
มันสิมีโชคบ่ครับ
นี่ล่ะ
บ่แม่นมันสิเอาบ่แม่นสิเอาโซ่มาส่งอีหลีเด้ที่แรกว่าสินอนเล่นจักเกินนะไปอยู่บ่ดอกว่านั่งนอนไปนอนมาโอ้ยไปเลาะไปชวนหลวงพ่อดิเบิ่งลอตเตอรี่บ่
อืม หาลอตเตอรี่เด้ครับ หาลอตเตอรี่โอ้อืมไปสว่างแล้วครับ
บ่สิไปเบิ่งอยู่นี่อยู่ปากทาง
อยู่บ้านตองบ่ครับ
แม่น
บ้านตอง
มันเป็นแผงไงอยู่
แม่นอยู่แผงใหญ่อยู่ค่ะ
ครับแผงใหญ่อยู่ แผงใหญ่อยู่แต่ว่าผมถามแล้ว
แต่แพงด้วยเหรอ
ครับจังว่าผมบ่เอา มาสรุปเลขปู่สำนักสงฆ์เนาะครับท่านผู้ชมปู่สำนักสงฆ์ฝันดีครับเมื่อคืนเนาะครับเนาะฝันว่าเพิ่นโซกันว่า
โอ้ยมาตามเพื่อนกันละ
เจ็ดสองหาเนาะครับท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
นี่มาหาเนี่ยเนี่ยก็ไปนอน
ก็ปู่เพิ่นว่าให้พลิกแพลงเอาเนาะครับเนาะเจ็ดสองสองเจ็ดก็ได้ห้าสองสองห้าก็ได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ละก็บอกไปกันละ
พิจารณาเบิ่งมากระตามมามากระพานเนาะครับเนาะก็ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเรื่อยๆแง่ง
ออกไปนั่งเล่นซื้อก็ได้เลย
โชคหมานสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ
แล้วซื้อก็ซื้อใต้ดินก็ได้สองหาบ่ดังหรอก
วันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นี่ โอ้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระรวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
ผมมึง
คลิปนี้สวัสดีครับผม
แปดข้าวไอ้ ข้าวโอ้ยแผล